หนังสือเล่มนี้ครับเขียนโดยคุณที่ชื่อว่าโจฮันแฮร์รี่นะครับเขาเขียนหนังสือมาหลายเล่มแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจในตัวคนนี้มากก็คือเขาพยายามทำให้เราเห็นว่าบางครั้งบางคราวโรคที่เรารู้สึกว่าเป็นโรคส่วนตัวเช่นอาการเจ็บป่วยทางสุขภาพจิตเรื่องสมาธิที่หายไปเรื่องการก้มหน้าการเสพติดต่างๆเนี่ยเอาเข้าจริง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเท่านั้น แต่มันอยู่ที่โครงสร้างสังคมอะไรบางอย่างที่ บางทีแล้วมันผลักให้เราอะไปอยู่ในจุดที่บางทีเราเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นเราก็นำเสนอให้เห็นถึงตัวการ 12 ประการ
อา
ที่ไม่ได้บอกเพียงแค่ว่าเราควบคุมสมาธิเราไม่ได้
อา
แต่จริงสมาธิเราถูกขโมยไปต่างหาก
ครับอา
จากตัวการเหล่านี้ ผมอยากให้มองเป็น 3 กลุ่มดีกว่า อย่างข้อ1ถึงข้อที่5ครับมันกำลังพูดเรื่องความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในสมองเราในจิตใจเรานะครับเช่น การที่เราต้องแบบติดเทคโนโลยีมันทำให้เราต้องสนใจบางอย่างเร็วขึ้นสับไปสับมาจดจ่อกับเรื่องบางเรื่องอย่างยาวนานเนี่ยไม่ได้เช่นเราบางทีแล้วสูญเสียความสามารถในการอ่านหนังสือทั้งเล่มให้จบแต่เราสามารถอ่านโพสต์ได้เยอะมากทั้งวันทั้งที่ถ้านับตามเวลามันเท่ากันแต่ความลุ่มลึกความแบบดำดิ่งอ่ะความ enjoy ของการอ่านอ่ะ
ครับ
มันหายไปผมว่าเนี่ยมันคือภาพที่ชัดมากแสงสีฟ้าที่เราอยู่หน้าจอบ่อยๆมันก็ส่งผล
ครับ
ให้เรามีปัญหาเรื่องการนอนการพักผ่อนนะครับ 1-5 เนี่ยมันกำลังพูดถึงตัวการที่ขโมย ความใจจดใจจ่อของเราจากภายในหายไป
ครับ
ผมก้อนที่2ครับข้อที่6ข้อที่7เนี่ย มันกำลังพูดว่าจริงๆมันมีตัวการภายนอกที่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีหรือตัวโทรศัพท์เนาะโซเชียลมีเดียเท่านั้นแต่กำลังพูดถึงว่าจริงๆแล้วคนที่ผลิตคนที่สร้าง หรือระบบทุนนิยมที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้ มันส่งผล ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสภาพจิตใจความใจจดใจจ่อของเราด้วยและในก้อนสุดท้ายครับทางฝั่งนี้เนี่ยเขากำลังพูดถึงปัจจัยทางสังคมอื่นๆเลย มลพิษอาหารที่เปลี่ยนไปฟาสต์ฟู้ดที่มากขึ้น
ครับ
โรคสมาธิสั้นในเด็กที่มันก็ส่งผลมาจากเรื่องอื่นมากมายรวมไปถึงข้อ12เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมาก
ครับ
เราเติบโตมาในยุคที่มีค่านิยมว่าการออกไปเล่นนอกบ้านอาจจะต้องถูกจำกัด
ครับ
กลัวจะล้มกลัวจะเป็นอย่างนี้คือเราควบคุม
กลัวโดนลักพาตัว
พฤติกรรมการเล่นตามธรรมชาติเนาะ
<chuckles> ครับ
สังคมข้างนอกมันอันตรายอ่ะมาอยู่ในบ้านแล้วกันใช้ทีวีในการเป็นพี่เลี้ยงในการเติบโตต่างๆเนี่ยคือทั้ง12ตัวนี้ครับมันส่งผลกันเนาะแล้วมันคือตัวการที่ผู้เขียนเนี่ยย้ำกับเราว่ามันคือการปล้นน่ะมันคือการขโมย attention กับโฟกัสคือการใจจดใจจ่อและท้ายสุดคือสุขภาพจิตของเราอ่ะให้มันถดถอยลงมันแย่ลง
อา ครับ ครับ
เราเห็นตัวเลข survey ที่เราโชว์เองด้วยหรือ survey จากต่างประเทศหลายตัวเนี่ยมันทำให้เห็นชัดว่าจริงๆความวิตกกังวลความเครียดเนี่ยมันขึ้นมาเป็น ตัวเลขแรกๆหรืออาการแรกๆของความกังวลเรื่องนี้นะครับแล้วปัจจัยที่ก่อเกิดเรื่องพวกนี้ไม่ได้อยู่ในตัวเราเป็นหลักแล้วมันเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเทคโนโลยีที่เราควบคุมไม่ได้นั้นสิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยคือเราต้องตีกรอบปัญหาใหม่อย่างสุดขั้วเลย คือมันไม่ใช่แค่ว่าเริ่มที่ตัวเองพึ่งพาตัวเองแล้วจบ นะครับถ้าทำได้คุณแก้ปัญหาส่วนตัวได้แต่ทุกคนแก้ไม่ได้แบบนั้นพอเป็นเรื่องส่วนรวมเนี่ยเราต้องใช้เครื่องมือกลไกที่เป็นส่วนรวมเราต้องคุยกันเรื่องนโยบายสาธารณะเพื่อทวงคืน เนี่ย สุขภาพจิตหรือสมาธิของเรานะครับมันทำยังไงให้มันไม่ใช่แค่กฎหมายแต่มันต้องกลายเป็นแนวปฏิบัติร่วมของทุกคนนะครับมันต้องพูดถึงกลไกสังคมเช่นโรงเรียนที่ทำงานครอบครัวที่จะเอื้อให้เรื่องพวกนี้มันได้ขึ้นพูดขั้นสูงไปกว่านั้นครับมันต้องพูดถึงบริษัทเทคโนโลยีระบบทางเศรษฐกิจ บริษัท ต้องมีหน้าที่ในการแคร์ดูแล คนที่ใช้ด้วยแล้วขั้นสุดท้ายเราถึงพูดกันว่าภาครัฐต้องมีนโยบายสาธารณะมันต้องเป็นแนวร่วมของทุกคนไม่มีทางเลยครับที่จะทำแค่ขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วเราสามารถทวงคืนสุขภาพจิตเราคืนมาได้
ครับ ครับ